สวัสดีครับ <coughs> มา เรามาเจอกันข้อ 19 นะครับ มาเรามาดูกันว่าคิดยังไงนะครับ นำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 3 ขนาด โอเค หลายๆรูปมาวางเรียง ต่อกันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ โดยไม่มีช่องว่างและไม่มีส่วนทับซ้อนกัน โอเคนะ ตามนี้นะ <coughs> เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเลยนะ มี 3 ขนาดเนาะ ดูออกไหม นะครับ ต่อมาเป็นอะไร ถ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แรงเงามีพื้นที่เท่านี้ โอเค นะ จงหาว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวรอบรูปกี่เซนติเมตร โอเคนะ หาความยาวรอบรูปของทั้งหมดนี้นั่นเองนะ เขาบอกว่าที่แรงเงาเนี่ย 49 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอันนี้ 7 อันนี้ 7 ถูกไหม นะ 7 7 49 นะครับผม นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้ก็ต้อง 7 อันนี้ก็ต้อง 7 เห็นไหม เพราะว่ามันเท่ากัน 4 ด้านใช่ไหมแล้วอันด้านนี้มันเท่ากัน มันก็ต้องเท่ากันกับด้านนี้ด้วยนะ เท่ากันหมดเลยนะ ดูออกไหม แสดงว่าเป็นไง ตอนนี้เราได้ข้อมูลนี้มาแล้วนะ 7 7 7 นะ ฝั่งนี้แสดงว่ายาวเท่าไหร่ ยาวนี้ทั้งหมดคือ 21 นะ หาด้านกว้างนะ หาตรงนี้นั่นเองนะ หาความยาวตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ต้อง 7 นะ รู้อยู่แล้วนะครับ <coughs> ทีนี้ 21 เนี่ย มันแบ่งเป็นอะไร ไอ้ตรงเนี้ยคือ 2 ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ย กับตรงเนี้ย มันเท่ากันนะ มันเท่ากัน นะ แปลว่าอะไร แปลว่า อันนี้ก็เท่ากับ 2 อันนะ อันนี้ 1 2 3 นี่ ใช่ไหม เท่ากับ 2 อัน อันนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เท่ากันกับอันนั้นก็เป็น 4 5 แล้วอันนี้ก็เท่ากับเป็น 6 7 แสดงว่ามี 7 รูปนะ ไอ้ตรงเนี้ยมีทั้งหมดมี 4 สี่เหลี่ยมมันเนี่ย มีความยาวตรงเนี้ย เท่ากับ 7 นะ หมายถึงว่ามี 7 ช่องอันนี้นะ แล้วก็ 7 มาหารนะครับ 21 หาร 7 <coughs> หาร 7 ก็ได้เท่ากับ 3 ใช่ไหม 7 3 21 แสดงว่าช่องนึงเนี่ยเท่ากับ 3 3 3 3 3 3 อันนี้ก็ 3 ถูกไหม พอ 3 เสร็จ อันนี้ก็ต้อง 3 อันนี้ก็ต้อง 3 นะ เป็นไง ดูออกไหมครับ เพราะนั้นอันนี้ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ 7 กับ 6 เป็น 13 นะ เพราะนั้น <coughs> ความยาวรอบรูปใช่ไหม 13 ไอ้ฝั่งนี้ 6 อันนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ 13 อันนี้ก็เป็น 21 นะ ก็ นะ รวมกันทั้งหมดนะ เอา 21 <coughs> บวก 3 ก่อนก็ได้นะ บวก 13 พูดผิด บวก 13 ก่อนก็ได้ แล้วก็เอาไปคูณ 2 นะ อันนี้ก็ได้ความยาวรอบรูปเหมือนกันนะ เข้าใจไหมครับ นะ ลองดูนะ 21 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 34 ใช่ไหม 34 คูณ 2 ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 68 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 68 นะครับผม <coughs> ทันไหมนะเวลาอะไรเงี้ยเลขมันคูณง่ายๆเนาะ น้องๆก็ควรจะคูณในใจได้เนาะแบบว่าเร็วๆนะ34คูณ2เนี่ยบางที r ก็ไม่ได้คูณ2นะก็คือเอา34บวก34นะบางทีมันแล้วแต่อันไหนมันง่ายกว่า ถ้าเกิดมันง่ายกว่าก็เราก็ <coughs> ใช้วิธีนั้นนะกับข้าวมากับข้าว <laughs> เสียงเข้ามาในบ้านไหม เนาะ โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ68นะวิธีการหาข้างล่างเนี่ยเราก็ อ้างอิงจากไอ้2รูปนี้เนาะ2รูปนี้นะ2รูปนี้ นะครับผมก็ได้แล้วนะ ไปต่อกันครับข้อ20เนาะ มา เบลล่าเนี่ยมีแถบกระดาษสีอยู่ ม้วนหนึ่งนะ เมื่อวาน ซื้อ เมื่อวานซืนอ๋อเมื่อวานซืน ใช้ไป1/4นะ เมื่อวานใช้ไปอีก อันนี้1/4ของทั้งหมดอันนี้ใช้ไปอีก1/6แต่ว่าเป็นของที่เหลือนะ เป็นของที่เหลือนะก็คือ3/4ใช่ป่ะเป็น1/6ของ3/4ถูกไหมเพราะว่าเมื่อวานใช้ไป1/4นะ แล้ววันนี้ใช้ไปอีก1/5ของที่เหลืออ๋อก็คือ อันเนี้ยก็เป็นของที่เหลืออีกเดี๋ยวเรามาคิดกันนะ <coughs> ใช้ไปเท่านี้กับอีก10เมตรโอเค ถ้ายังเหลือแถบกระดาษสีอีก30เมตรถามว่า จงหาว่าเดิมเนี่ยแถบกระดาษสียาวกี่เมตรโอเคนะครับ เราก็ดูก่อนว่าเขาไปใช้ไปของทั้งหมดเท่าไหร่นะ อันดับแรกคือเขาใช้ไป1/4ถูกไหม1/4ของทั้งหมดนะ บวกกับอะไรครับ1/6ของที่เหลือใช่ไหมแสดงว่าเหลือเนี่ยเหลือคือ3/4ถูกไหมแล้วเขาก็ใช้ไปอีก1/6ของตัวนี้ใช่ไหมก็คือ1คูณกับ1/6นะ มันก็จะเท่ากับ3/24นะ แสดงว่ารอบ2เขาใช้ไปอีกเท่าไหร่ครับ ใช้ไปอีก3/24ของทั้งหมดนะ ใช้ไป3/24ของทั้งหมดนะ อันนี้คือ1/6เนี่ยถ้า1/6นี่คือของที่เหลือแต่ถ้ามาเอามาคูณกับที่เหลือแล้วเนี่ยนะมันคือ3/24ของทั้งหมดนะเราเอามาบวกกันตรงนี้ได้นะ เพราะที่แรกใช้เป็น1/4ครั้งที่2ใช้ไป3/24ของทั้งหมดนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นไงใช้ไปอีก1/5ของที่เหลือเราก็ต้องมาดูก่อน1/5ของที่เหลือคือเท่าไหร่ นะ ทีแรกก็คือ อันนี้3/4ใช่ปะใช้ไป1/6แสดงว่า เขาใช้ไป เท่านี้ใช่ไหมครับ3/24ของทั้งหมดใช่ไหม เราก็มาดูว่าของที่เหลือเท่ากับเท่าไหร่นะลองเอาอันนี้บวกกันก่อนนะบวกกัน ได้เท่าไหร่ครับ1/4บวกกับ3/24นะใช้6ใช่ไหมอันนี้เป็น6/24ใช่ไหมครับ6 4 24ก็เป็น9/24เพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่ เหลือ15ส่วน24ถูกไหม อันเนี้ยคือที่เหลือตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้นะแต่เขาบอกว่าใช้ไปอีก1ส่วน5ใช่ไหมคือ1ส่วน5นะคูณไปเลยนะครับ <coughs> เป็นเท่าไหร่ครับ5ตัดได้ อันนี้ก็เหลือ3ใช่ไหม ก็เป็น3คูณ1ก็ได้3ข้างล่างก็24คูณ1ก็ได้24ก็แสดงว่าใช้ไปอีก3ส่วน24เหมือนเดิมนะ ก็คือ3ส่วน24ของทั้งหมดนะ วันที่5เนี่ยนะ ใช้ไปวันแรกใช้ไป1ส่วน4ของทั้งหมด วันที่2เนี่ย คิดแล้วนะใช้ไป3ส่วน24ของทั้งหมด วันที่3ใช้ไป3ส่วน24ของทั้งหมดนะแล้วต้องบวกอีก10ด้วยใช่ไหมโอเคนะแต่10นี่ไม่เป็นไร10นี่เดี๋ยวเอาไว้ต่างหากก่อนก็ได้นะเอาไว้ต่างหากก่อนดูก่อนว่าเนี่ยสัดส่วนเนี่ยนะเขาใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ มันก็คือเท่าไหร่ครับ6ส่วน24บวก3ส่วน24บวก3ส่วน24ใช่ไหม6ส่วน24นี่แปลงมาจาก1ส่วน4นะ แปลงมาจาก1ส่วน4นะครับ1ส่วน4ก็คือแปลงมาได้6ส่วน24มันได้บวกกันได้นะมันเท่ากับเท่าไหร่6 9 12 12ส่วน24หรืออะไรครับหรือ1ส่วน2นั่นเองเนาะแสดงว่าเป็นไงสัดส่วนเนี่ยเขาใช้ไปครึ่งนึงนะเนี่ย รูปสี่เหลี่ยมยาวๆเนี่ยนะ <coughs> ครึ่งนึงเนี่ย เขาใช้ไปนะแล้วเขาบอกว่าใช้ไปแล้วกลับอีก10เมตรนะ กลับอีก10ไอ้ตรงนี้คือ10ถูกไหมแล้วเขาบอกว่าเหลืออีก30นี่นะอันนี้คือที่เขาใช้ไปทั้งหมดถูกไหม นะแล้วเขาถามว่าเดิมแถบกระดาษสียาวกี่เมตรนะ ก็แสดงว่าอะไรครึ่งหนึ่งเนี่ย1ส่วน2เนี่ยนะ มัน เท่าไหร่มันคือ40ถูกป่ะไอ้ฝั่งนี้คือ40นะ เนี่ยครึ่งหนึ่ง1ส่วน2คือ40นะเพราะนั้น1ส่วน2ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับก็ต้องเท่ากับ40ด้วยนะก็คือ40กับ40เพราะฉะนั้นทั้งหมดคือ80นะ ดูเข้าใจไหมเวลาดูอย่างนี้นะ <coughs> เราเทียบดูนะว่า อะไรมันเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่า ไม่ใช่อย่างนี้นะ อันนี้คิดแล้วการอธิบายมันอาจจะงงเพราะว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งพอดีถ้าสมมุติว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเขาใช้ไปแค่30นะ30ก็คือ1ใช้ไป3ไม่ใช่30พูดผิดใช้ไป3ส่วน10ใช้ไป3ส่วน10ถูกป่ะ <coughs> แล้วเขาบอกว่าเหลืออีก50ไอ้ตรงนี้คือเหลือ50นะ แปลว่าอะไร นะก็แปลว่า50เนี่ยนะ มันคือ50เนี่ยมันคือ7ส่วน10ไงใช่ไหมเพราะว่าทั้งหมดคือ1ถูกป่ะทั้งหมดเนี่ยคือ1นะงั้น50มันก็ต้องเท่ากับ7ส่วน10นะทีนี้เรารู้แล้วว่า50เนี่ยเท่ากับ7ส่วน10ของทั้งหมดนะ เราก็ สามารถหาได้ว่าทั้งหมดคือเท่าไหร่โดยการกลับมันเองนะมันก็คือ50คูณกับ10ส่วน7แค่นี้เองนะครับผมได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นก็500ส่วน7นะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยคำตอบนะครับผม นี่ นะมันเป็นอย่างนี้นะแต่อันเนี้ยมันคือครึ่งหนึ่งพอดีเลยไงเวลาคิดมันก็จะงงๆนะแต่คือมันก็คือ40นะครับ เนาะ เนี่ยเวลาเราหาอย่างนี้นะอันนี้คือ30ที่ใช้ไปใช่ไหมเราก็ดูว่าแสดงว่าที่เหลืออยู่มันคือ7ส่วน10เนาะ7ส่วน10เพราะฉะนั้น7ส่วน10เนี่ยเท่ากับ50ใช่ไหมเราอยากรู้ว่า10ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่ครับมันก็ หาได้นะครับผม นะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นข้อ20จบเท่านี้นะครับผม นี่นะนี่อาจจะกลับให้ดูนะกลับตัวเลขให้ดูสมมุติว่ามัน50เท่ากับ7ส่วน10ใช่ไหม เราอยากรู้ว่า1อ่ะมันเท่ากับเท่าไหร่ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือ ต้องใช้อะไรเราก็ต้องใช้ เอาอันนี้ไปคูณทั้งสองข้างนะเราหาทำยังไงให้7ส่วน10เท่ากับ1ใช่ไหมก็คือเอา10ส่วน7เนี่ยไปคูณทั้งสองข้างใช่ปะเราคูณ10ส่วน7ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ต้อง คูณ10ส่วน7เหมือนกันเพื่อให้มันยังคงมีความเท่ากันอยู่นึกออกไหมซ้ายกับขวามันจะต้องเท่ากันนะครับ นะเราอยู่ดีๆเราเอา10ส่วน7ไปคูณฝั่งขวาเราก็ต้องเอา10ส่วน7ไปคูณฝั่งซ้ายมันจะได้ยังคงเท่ากันอยู่นะครับผมเพราะนั้น10ส่วน7คูณฝั่งขวาเป็นไงครับอ้าวมันก็ได้70ส่วน70ใช่ไหมเนี่ยมันตัดกันได้ด้วย7 7เพราะนั้นมันเหลือ1นะ70ส่วน70ก็คือ1นะครับผมฝั่งนี้เราก็รู้แล้วเท่ากับเท่าไหร่นะเราก็แค่หานะครับคูณ10ส่วน7นะก็อย่างที่บอก500ส่วน7นั่นเองนะครับผมอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็หารดูนะครับผม นะนี่มันเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ ไปเราไปต่อกันคลิปหน้าที่ข้อ21นะครับ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe คอมเมนต์เข้าใจว่าเข้าใจนะครับไม่เข้าใจบอกไม่เข้าใจนะแล้วก็ อยากเรียนพิเศษก็ทักมานะมีเพจอยู่นะทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับทักเข้ามาในไลน์ก็ได้นะข้อมูลอยู่ข้างใต้คลิปบ๊ายบาย